สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ อย่าฆ่าประเทศด้วยข้าว ยินดีด้วยกับนายกเศรษฐา เจ้าของสโลแกน เลือกเศรษฐาคนไทยจะได้เป็นเศรษฐี ยินดีด้วยกับผู้ว่าชัชชาติ เจ้าของคำหรู ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าอาสามาเป็นผู้ว่ากทม ที่ทั้งคู่สอบผ่านโพล โดยเศรษฐา ผลงานในรอบ หก เดือน สำนักงานสถิติแห่งชาติเขาเผยผลสำรวจ ประชาชนร้อยละ สี่สิบสี่จุดสาม พอใจ แสดงว่าคนไทย หกสิบห้า ล้านคนเป็นเศรษฐีกันแล้วเกือบครึ่งประเทศ อย่างนี้ก็ต้องฉลอง ส่วนชัชชาติสิทธิพันธ์ ผลงานบริหารกทมในรอบ สอง ปี นิด้าโพลเขามีผลสำรวจ คนเมืองกรุงร้อยละ ห้าสิบจุดสองห้า พอใจ ก็แสดงว่าคนกรุง ห้าจุดสี่ ล้านคนเกินครึ่ง คุณภาพชีวิตลงตัวแล้วกับผลงานบริหารของผู้ว่ากทมคนนี้ ก็ต้องฉลองเช่นกัน จากผลโพลสะท้อนคุณภาพสังคมชาติ ประชาธิปไตยเลือกตั้งตามทฤษฎี คุณภาพประชาชนเป็นแบบไหนย่อมได้ผู้บริหารแบบนั้นชัดเจน ที่นำข่าวนี้มาบอกก็หวังได้หน้าได้ตาบ้างเท่านั้น แต่ไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะนำมาคุยวันนี้ ในวันดีๆอย่างนี้เราต้องเอาเรื่องดีๆมาคุยกัน อย่างเรื่องการประมูลข้าวหอมมะลิ สิบ ปี หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน จากสองโกดังที่สุรินทร์นั่น เริ่มขั้นตอนประมูลแล้วตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาถึง เจ็ด มิถุนา องค์การคลังสินค้าเขาเปิดให้คนสนใจประมูลเข้าดูตัวอย่างข้าว ให้ดูแต่ตามือห้ามแตะห้ามต้อง ห้ามเอาไปเข้ากล้องส่องวิจัยใดๆทั้งสิ้น สิบ มิถุนาให้ผู้สนใจยื่นซองประมูล สิบสาม มิถุนาประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์ สิบเจ็ด มิถุนาให้ยื่นซองเสนอราคาตอนเช้าและตอนบ่ายจะเปิดซอง พร้อมประกาศผู้โชคดีได้นำข้าว สิบ ปีไปขายให้กับคนมีบุญมีวาสนาได้ซื้อหาไปหุงกิน วันแรกข้าวเหงาไม่มีใครสนใจขอดูเลย ทางอคสอ้างว่าพวกพ่อค้าข้าวเขาดูไปแล้วตอนรัฐมนตรีภูมิธรรมลงไปตรวจสภาพข้าวในโกดัง นี่ก็เพียงสรุปให้รู้ อนาคตข้าวสิบปีสู่อนาคตคนกิน ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะเป็นอนาคตเพื่อนร่วมโลกย่านแอฟริกาหรือเป็นพวกเราคนไทยร่วมชาติด้วยกันเอง เพราะท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมไม่ยอมให้สเปคว่า นี่เป็นการประมูลข้าวดีนำไปขายส่งออก หรือนำไปผสมกรอกถุงขายวางห้างวางร้านให้คนซื้อไปหุงกิน หรือเป็นการประมูลข้าวหมดอายุสำหรับนำไปเป็นอาหารสัตว์ หรือนำไปกลั่นเป็นแอลกอฮอล์เป็นน้ำส้มสายชู เรื่องนี้แหละที่ผมห่วง ต้องบอกว่ามาก แต่ก็เพราะเข้าใจเจตนาดีคุณภูมิธรรม ที่หวังแปลข้าวสิบปีให้เป็นเงินคืนคลังนั่นแหละ จึงไม่อยากตำหนิท่าน เปลี่ยนเป็นช่วยท่านคิดก็แล้วกัน ก็ไม่หวังว่าท่านจะฟังหรอก เพียงเผื่อจะสะกิดใจได้บ้างเท่านั้น คือผมคิดว่าทางที่เกิดผลบวกกับภาพลักษณ์สินค้าไทย ไม่เพียงเฉพาะสินค้าข้าว ท่านล้มเลิกการประมูลข้าวสิบปีเสียเถอะครับ หรือถ้าจะประมูล ท่านควรต้องบอกคนไทยคนเทศทั้งโลก ให้เขารู้ชัดๆว่า ข้าวสิบปีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันล็อตสุดท้ายของโครงการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดยุคยิ่งลักษณ์นี้ ประมูลขายสำหรับนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือแอลกอฮอล์เท่านั้น ไม่ให้นำไปขายเพื่อการบริโภคเด็ดขาด ห้ามส่งออก ห้ามนำไปเป็นข้าวผสมออกจัดจำหน่าย ไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศ เราเสียหายจากข้าวจำนำยิ่งลักษณ์ไปมากแล้ว ถ้าจะได้สักสิบล้านร้อยล้านจากการประมูลข้าวสิบปีเนี่ย นอกจากไม่คุ้มค่าใดๆเลยแล้ว การให้ประมูลไปกลับเป็นตัวทำลายอนาคตประเทศ ชื่อเสียงประเทศ สินค้าแบรนด์ไทยพินาศชิบหาย คำว่าอาหารไทย คำว่าครัวไทยครัวโลกที่เพียรสร้าง พังพินาศในพริบตา ความเชื่อมั่นในมาตรฐานสินค้าไทยแบรนด์ไทย ทั้งในตลาดไทยตลาดโลกจะไม่มีเหลืออยู่เลย ต่อให้ใช้เวลาอีกครึ่งศตวรรษก็อย่าหมายความว่าจะกู้กลับคืนมาได้ ซึ่งนั่นหมายถึงรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทย จะถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ชาติว่าพรรคเพื่อไทยวางยาประเทศจนพินาศล่มจมด้วยแผนทำลายเพื่อแบ่งแยกแบบลี้ลับ เมื่ออุตสาหกรรมส่งออกชิบหายหมด สตรีทฟู้ดอาหารไทย เสน่ห์ดึงคนทั่วโลกเข้ามาท่องเที่ยวลิ้มรสจนตลาดท่องเที่ยวเป็นเครื่องยนต์ฉุดประเทศ ดับประเทศดิ่งทันที นับหมื่นนับแสนล้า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 นบาทที่จะพินาศยาวนาน นั่นก็อย่างน้อยในการคำนวณนับ การเมืองว่าลี้ลับก็แค่ลี้ลับในบ้านในเมือง แต่ถ้าลี้ลับประมูลข้าวสิบปีออกสู่ตลาดแล้วก็ ไม่เพียงคนไทย หากแต่คนทั้งโลก จะผวาหวาดระแวงและแหยงไม่กล้ากินไม่กล้าซื้อข้าวแบรนด์ไทยทั้งหมด ลามถึงอุตสาหกรรมอาหารและการบริโภคที่มีแป้งเป็นส่วนผสม ชื่อไทยอาจต้องถูกประจานลงทุกหีบห่ออาหารว่า ไม่มีข้าวไทยเป็นส่วนผสมเพื่อความวางใจจากผู้ซื้อ ตรองดูนะท่าน ชีวิตแต่ละคนมีค่า เมื่อข้าวสิบปีประมูลออกไป ใครล่ะจะไม่ระแวงว่า ข้าวไทยที่ครองส่วนแบ่งข้าวในตลาดโลกจะไม่มีข้าวสิบปีส่งมาขายในประเทศเขาด้วย และร้านอาหารแต่ละแห่งทั่วโลก ลูกค้าก็จะระแวงว่านำข้าวสิบปีมาเสิร์ฟหรือเปล่า เหมือนระแวงปลาดิบญี่ปุ่น ตอนโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิ ปล่อยน้ำเสียบนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีลงทะเล แม้ยืนยันผ่านการบำบัดแล้ว แต่ถึงขณะนี้ก็ยังมีคนแหยง ความน่าเชื่อถือมาตรฐานญี่ปุ่นโลกยังแหยง และความน่าเชื่อถือระดับมาตรฐานไทยข้าวสิบปี โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข พิสูจน์คุณภาพแบบลี้ลับ ประกาศว่ากินได้ปลอดภัยแบบลี้ลับ และเราไม่สำนึกเลยหรือว่าสังคมโลกเขาจะเชื่อ ผมถึงบอกยกเลิกการประมูลเถอะ สินค้าข้าวเป็นสินค้าขึ้นหน้าขึ้นตา ทำให้ชาวโลกรู้ว่าไทยมีสินค้าส่งออกก็ข้าวนี่แหละ แล้วรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยยังจะกล้าฆ่าประเทศอีกหรือ เมื่อข้าวสิบปีผ่านประมูลไปสู่ตลาดลี้ลับ สินค้าส่งออกทุกตัวทุกประเทศแบรนด์ไทยจากผู้บริโภคไว้ใจ แบรนด์ไทยกลายเป็นแบรนด์สินค้าไม่น่าไว้ใจในมาตรฐานกะล่อนลี้ลับไปทันที ตลาดโลกการแข่งขันด้านราคาเป็นข้อปลีกย่อย ซื่อสัตย์ในคุณภาพสินค้าที่ผลิตนี่ต่างหากตัวกำหนดราคาที่ยั่งยืน จึงอยากให้คุณภูมิธรรมใคร่ครวญทวนทบให้ดี อย่าคิดแค่ฟอกขาวให้ยิ่งลักษณ์ด้วยการขายข้าวคุณภาพลี้ลับนี่เลย ต้นทุนทางความเชื่อในรัฐบาลเพื่อไทยมันเหลือน้อยจนแทบไม่มีเหลือแล้ว เพื่อไทยทำให้แบรนด์ประเทศเหลือติดสินค้าไทยในตลาดโลกไว้บ้าง ก็ถือว่าสิบเดือนรัฐบาลเพื่อไทยได้สร้างคุณูปการให้กับชาติบ้านเมืองที่ต้องขอบคุณแล้ว อย่างเรื่องนำกัญชากลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดประเภทห้าตามเดิมนั่นเหมือนกัน ความจริงตามประมวลกฎหมายยาเสพติดที่ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกวันนี้ กัญชาก็ยังเป็นยาเสพติดประเภทห้าอยู่ มีเฉพาะบางส่วนของพืชกัญชา เช่น เปลือก เส้นใย ใบ รวมถึงสารสกัด ซี บี ดี ที่มีสาร ที เอช ซี ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสอง เท่านั้นที่อนุญาต โดยมีข้อแม้ต้องมีที่มาจากแหล่งผลิตที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น และการปลูกใช่ว่าจะปลูกได้เสรี มีกรอบกำหนดเยอะแยะ มุ่งเฉพาะธุรกิจอุตสาหกรรมทางยาทางวิจัยเท่านั้น ที่สำคัญใครจะทำจะปลูกจะต้องได้รับอนุญาตจากสาธารณสุข รัฐบาลก่อนเข็นผ่านมาขั้นหนึ่งแล้ว อุตสาหกรรมพืชกัญชามูลค่าเป็นพันเป็นล้านล้านบาทมีคนลงทุนไปแล้ว แทนที่รัฐบาลต่อมาจะสานทางต่อยอด กลับใช้ทัศนคติลี้ลับนำกลับสู่ยาเสพติดตามเดิม แบบนี้คนลงทุนก็ฉิบหาย และมันจะสะท้อนภาพไปสู่นักลงทุนทั้งโลก จนไม่มีใครอยากจะมาลงทุนในประเทศนี้ เพราะประเทศไทยกฎหมายนโยบายเปลี่ยนตามรายรัฐบาล ใครมาใหม่ก็ล้มเก่าและเอาใหม่ก็ชิบหายกันหมด เรื่องกัญชาจะปรับแก้ก็ปรับไป แต่ล้มเลิกแบบนี้มันไม่ได้ ประเทศที่รัฐบาลเปลี่ยนทีก็กฎหมายเปลี่ยนที อีกหน่อยประเทศมันก็คงเปลี่ยนด้วยหรอก คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ